สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระเกจิดีนะรูปหนึ่งนะของจังหวัดกระบี่นะครับ ท่านก็คือพระอาจารย์ชัยแห่งวัดบางโทงนะท่านอยู่อำเภออ่าวลึกนะจังหวัดกระบี่ นะเป็นผู้สร้างเจดีย์มหาธาตุนะวัดบางโทงนะครับเหรียญที่นำให้พี่ๆเพื่อนๆมารับชมเนี่ยก็เป็นเหรียญใน อีกหลายรุ่นนะครับที่พระอาจารย์ท่านจัดสร้าง นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับในเหรียญ ที่1นะครับด้านขวามือนะครับเป็นเหรียญซึ่งสร้างจากกองกระสาบ ด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปพระอาจารย์ชัยท่าน ห่มคลุมนะครับครึ่งองค์ นะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือยันกำเนิดนะสองข้าง เอกลักษณ์เนี่ยยันเนี่ยคือ มีความคล้ายคลึงกับพระอาจารย์จำเนียรนะแห่งวัดถ้ำเสือเนื่องจากท่านเป็นพระในสายของพระอาจารย์จำเนียรศีลเศรษโธ นะครับด้านล่างนี่เขียนอาจารย์ชัยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปใน เจดีย์นะครับมหาธาตุ วัดบางโทง นะครับ ถ้าพูดอย่างนี้นะพี่ๆเพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกนะแต่ถ้าผมบอกว่าวัดนี้นะเป็นวัดนะของจังหวัดกระบี่ ที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ ทุกคนอาจจะนึกออกทันทีนะครับอ๋อที่กระบี่ นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์เหมือนกันนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ลักษณะคือเป็นเหรียญรูปไข่ นะก็จะเป็นรูปพระอาจารย์ชัยเนี่ยท่านห่มคลุมนะครับ นะครึ่งองค์เหมือนกันด้านข้างแกะเป็นลวดลายกระหนกนะสองข้าง นะเขียนว่าอาจารย์ชัย เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือน ตัวยันเดียวนะกับเหรียญที่ ออกที่วัดบางโทงนะครับก็คือเป็นลักษณะยันกำเนิดอย่างนี้ นะครับ ก็เหรียญนี้ออกที่วัดคลองท่อมนะครับ ในส่วนของวัดคลองท่อมเองก็เช่นเดียวกันนะก็มีพระอาจารย์ดีอยู่ท่านหนึ่งนะครับท่านชื่ออาจารย์วอชาน นะท่านก็กำลังที่จะนะดำเนินการเนี่ยคือก่อสร้างนะ พระเจดีย์นะศรีวิชัยนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ เป็นสถานที่สำคัญนะของจังหวัดกระบี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในทีละเหรียญนะครับเดี๋ยวดูเหรียญที่ออกที่วัดบางโทงก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญกองกระสาบคือลักษณะด้านข้างนี่ก็จะเป็นลักษณะเรียบนะครับ นี่หน้าตาของตัวเหรียญจะเป็นอย่างนี้ นะครับคือเป็นความคมชัดนะเหรียญปั๊มจากกองกระสาบก็ คือรายละเอียดคมชัด เดี๋ยวส่องดูกัน นี่คือใบหน้านะครับของตัวเหรียญ นะครับ นี่ด้านข้างนะครับเป็นลักษณะของยันกำเนิด นี่นะครับ นี่ลักษณะของการปั๊มนะครับ ของกองกระสาบนี่คือเป็นต้นแบบของ ปั๊ม ข้างขอบกระบอกนะครับ ถ้าผมพูดอย่างนี้นะครับก็คือปิ้นหน้าปิ้นหลัง ในส่วนของเหรียญคณาจารย์นะครับในส่วนยุคก่อนๆนะครับก็ ช่างเนี่ยคือดำเนินการ ในส่วนของ การ ใช้เทคโนโลยีนะครับของในส่วนของเหรียญกระสาบที่ปั๊มในช่วงสมัยรัชกาลที่6นะครับมาปั๊มเข้ามาปั๊มในไทย นะแล้วก็กำเนิด การปั๊มแบบ ขอบข้างกระบอกขึ้นมานะครับจริงแท้แล้วเนี่ยคือลักษณะเดียวกับเหรียญกองกระสาบนะในการหลักการพิจารณา นะครับ ก็คือเป็นลักษณะคือ นะตัดแล้วก็ นะพาเข้าเครื่อง นะมันก็จะปิ้นหน้า นะลักษณะคือปิ้นหน้าอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของปิ้นหลัง นะครับปิ้นหน้าปิ้นหลังอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของเหรียญพระอาจารย์ชัยนะครับนี่คือเจดีย์มหาธาตุ นะครับของวัดบางโทง นะเขียนว่าที่ระลึกงานกฐินสามัคคีนะครับ ของบริษัททิพยประกันภัยนะออกให้นะครับปี 2548 นะวัดบางโทง เดี๋ยวดูรายละเอียดความชัดเจนนะด้านหลังนะครับ นี่ ก็เป็นลวดลายนะครับของเจดีย์ของวัดบางโทง ไม่มีเก๊นะครับเหรียญนี้ก็เอามาแนะนำให้รู้จัก ด้านข้างนะของเหรียญกระสาบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเรียบ อย่างนี้นะครับ
มึงไม่ต้องมาแอคกูมึงเล่นอยู่สองคน
เป็นลักษณะอย่างนี้
เล่นอยู่สองคนน้องไอ้เหี้ย
นะครับ
ไม่ต้องมาบอกกูมึงไม่ต้องมาสอนไอ้เหี้ย
ก็จะออกเป็นลักษณะเรียบๆ
ลีลาไอ้สัตว์จะได้จบไหมไอ้เหี้ย
นะมีเส้นบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ตัดหักเหมือนเหรียญคณาจารย์ นะทั่วไป
ดูเหี้ยอะไรอีกอะยาอ่อน
นะครับ
ลีลาไอ้ควาย
เนี่ย
อยากดู
นะครับ
ราคากูดูมึงอะ
ก็เป็นเหรียญที่สวยนะเหรียญหนึ่งนะครับที่ น่าเก็บสะสมนะครับราคาก็ไม่แพงอีกอย่างก็คืออาจารย์ท่าน นะเป็นพระที่มีจริยวัตรปฏิบัตินี่คือ น่าเลื่อมใสศรัทธานะครับ ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่เหรียญนี้ออกที่วัดคลองท่อมนะครับเป็น เหรียญรูปไข่นะครับก็เขียนว่าอาจารย์ชัยนะครับด้านหลังเนี่ยคือเป็นลักษณะยัน อย่างนี้นะครับที่วัดคลองท่อม นะครับงานที่ว่าท่านมาครั้งนี้ที่ออกเหรียญชุดนี้นะครับก็เป็นงานยกช่อฟ้านะครับ เททองหล่อนะพระประธานอุโบสถวัดคลองท่อมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะมาส่องดูกัน
ไม่ต้องมันไม่คือมันไม่ต้องแย่งดาร์กไม่ต้องแย่งเลยเลยเว้ยมันจบตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าเกิดมาช่วยตาหรือไม่ก็แบบอาญา ออกมาจากหัวไอ้
นี่นะครับเป็นเหรียญ
แล้วมาช่วยแบบอยู่หัว
นะ คือปั๊มเนี่ยคมชัดนะครับเห็นเม็ดในตา
ยื้อได้
สองข้างนี่คมชัดเลย นะในส่วนของลวดลายกนกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
หายโง่
นะครับในเส้นริ้วจีวรเราก็จะสังเกตเห็นเป็นร่องรอยของเส้นเสี้ยนนะครับ ซึ่งเกิดจากการกระแทก
มันไป
เหรียญนี้ก็ยังไม่มีเก๊นะครับ
ไม่ชนะ
แต่
จริงไงมันก็ไม่
คือจะเลือกเก็บที่เหรียญที่สวยๆ นะเป็นเหรียญใกล้
ตัวเขา
ออกใกล้ที่บ้าน
ตาที่เป็นตัวค้ำอ่ะ
นี่นะครับเป็นลักษณะตัดหยาบๆอย่างนี้
ชาลอตมันเป็นตัว damage มันเลยเล่น ออก
นะครับ
ลำบาก แต่แบบตามมาแล้วจบ
ก็คือตัดลงไปแล้วมีการฉีกขาด นั่นเองนะครับนี่ลักษณะตัดอย่างนี้
หัวร้อนที่
นะครับลักษณะของเหรียญนะปิ้นตั้งนะหูนี่ปิ้นตั้ง
ไม่เป็นเหี้ยอะไร
นะครับนี่ขอบข้างเหรียญคือมีลักษณะคือเป็นลักษณะปิ้นขึ้นมานะครับเหรียญนี้ก็ยังไม่มีเก๊นะครับ ก็เป็นเหรียญดีที่นำมาแนะนำให้รู้จักพระอาจารย์ชัย นะครับ
ไม่สาระ
นี่
ไม่ได้หมุน
เรียบๆนะครับ
ตอนแรกก็ไม่อยากพูดหรอกมันคนในนี่ไงเป็นแบบ
ในตานี่คือคมชัดเลยจมูกปากนะครับเส้นริ้วจีวร นะลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นเนี่ย
คนที่ช่วยทำแรก
จากการปั๊มนี่คือนี่ธรรมชาติของเหรียญ
หลัง
นะครับ
เล่นแล้วมันแบบเดิน
นี่เส้นความ เส้นเสี้ยนต่างๆในร่องรอยตรงนี้เราส่องเข้าไปเนี่ยเราก็เจอพวกเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับในตาเนี่ยคมชัดเลย
คือเก็บคิวเยอะๆนะ
นะครับ จะดู
คือแบบสบายอ่ะคือเกมนี้สบายมือเลยถ้าเกิดมาช่วยกันจบอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วก็ยืนแช่กันอ่ะคือแล้วเล่นต่อ
นี่ลักษณะในตานี่คมชัดเลยนะครับ นี่สองข้าง
มันเล่นไม่รู้มันไม่ดูเวลาไม่รู้จะดู
ริ้วรอย นะเส้น คมๆนะครับ นี่ ในริ้วจีวรเราส่องเข้าไปนี่เราเห็นพวกเส้น ใน เส้นเสี้ยนเนี่ยเล็กๆเกิดจากการกระแทกนะครับเส้นพวกนี้ ตัวหนังสือคมๆนะเขียนว่าอาจารย์ชัยนะครับ มีฟอนต์หนังสือ นี่ นะลักษณะการตัดนะปิ้นอย่างนี้ นะครับ เป็นเหรียญที่ น่าสนใจเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับพระอาจารย์ชัยเองเนี่ย นี่นะครับการตัดคือตัดลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันดูนะครับ
ไม่ โห
ในส่วนของเหรียญพระอาจารย์ชัยนะครับแห่งวัดบางโทงในจังหวัดกระบี่ ก็เอามาเป็นการแนะนำนะพูดคุยกันนะครับก็ยังไม่มีเก๊นะครับก็ เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับเผื่อใครที่ ผ่านแวะเวียนมาจังหวัดกระบี่ผ่านมาวัดมหาธาตุบางโทงก็จะได้รู้ว่าในส่วนของที่วัดมหาธาตุบางโทงเนี่ยมีพระอาจารย์ชัยท่านอยู่ นะสำหรับทางช่องนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับ